เป็ดเชอรี่1ตัวนะครับไซส์ประมาณ XL ขิงใบเตย เดี๋ยวเราไปตำกันกระเทียมด้วยนะฮะเครื่องพะโล้ ขิง เทียมพริกไทยใส่อีกนะฮะอันนี้ผมใส่แค่ดูตัวอย่างพริกไทยป่นใส่เพิ่ม ความหอม ซอสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะพริกไทยป่นเพิ่ม ได้น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ โดยประมาณนะฮะ น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องที่ตำมาใส่ ขิงกระเทียมที่ตำนะครับไป คลุกเคล้าเดี๋ยวเราไปยัดในตัวเป็ดนะครับเครื่องนะครับ ยัดไส้ไปในเป็ดเลยในท้องเป็ดอย่างเงี้ยใส่เข้าไปลึกๆให้เขามีรสชาติจากข้างในนะยัดใบเตยและเครื่องพะโล้เข้าไป นะครับก็มีป่วยกักอบเชยนะครับ ใส่เข้าไปในท้องเลยนะฮะ ใส่เข้าไปตรงพริกไทยเราตำใส่ไปแล้ว หรือสูตรไหนดีกว่าก็ไม่ว่ากันนะยัดได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเย็บตูดเพื่อที่จะเป่าลมเข้าในตัวเป็ด เย็บนะฮะเย็บตูด ที่เราหมัก เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นสีเป็ดกันนะฮะ เราจะผึ่งไว้ก่อนครับน้ำร้อนเสร็จแล้วก็มาขึ้นสีเป็ดนะครับ ในน้ำสีเป็ดก็จะมีสีส้มแสดนะฮะน้ำส้มสายชูซีอิ๊วดำนะครับ เอามาอาบน้ำให้น้องให้ขึ้นสีเป็ดให้สีสม่ำเสมอเดี๋ยวเราจะไปตากแดดไว้2ชั่วโมงก่อนที่เราจะไปอบย่างนะครับเนี่ยก็ลองไปทำทานดูลองไปทำขายดูก็ได้เป็นอาชีพในช่วงโควิดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวตอนอบเดี๋ยวผมจะมานำเสนออีกทีหนึ่งนะครับไป ทำเป็ดกันไป